อ่ะ อันนี้เป็นวงจรสมมูลเนาะโจทย์ข้อ 10เขาถามว่า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับขนาด 120 โวลต์นะครับ ขดลวดอาร์เมเจอร์ให้มาแล้ว 1.5 นะครับมีข้อกำหนด 1.5 ตัวนี้ใส่ไปหน่อยนะครับโอห์ม ถ้ามอเตอร์กินกระแสนะครับ 4 แอมป์ขณะขับโหลดเต็มพิกัด full load นะครับ FL นะครับน้อง FL พี่ให้เป็นตัวย่อ FL แล้วกันfull load จงหาแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับถามหา V นะครับ V ก็คือ ขอโทษนะครับก็คือถามหาตัวอะไร หาตัวนี้นี่แหละเนี่ยตัว EA ตัวนี้นี่แหละ และกำลังไฟฟ้าเนาะที่สร้างได้จากขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับข้อนี้ ถ้าดูจากไอตัววงจรที่พี่วาดเนาะเป็นสมมูลของมอเตอร์ไฟกระแสตรงเนาะ เราก็ จัดเลยก็คือกระแสวนใช่ไหมน้องIA ใช่ไหมครับ กด basic เลย ก็เข้าสมการปกติเนาะไม่มีอะไร EA วิ่ง วิ่งวนมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็บวก EA ใช่ไหม บวก EA แล้วไปไงต่อไปลบ VT ถูกไหมครับ แล้วไปอะไรไปบวก IA RA เท่ากับ0ถูกไหมครับ เขาโจทย์เขาต้องการอะไร EA ถูกไหมครับ จัดการซะย้ายข้าง อันนี้มัน สบายสบายมากใช่ไหมข้อนี้คือ แค่ ได้วงจรสมมูลมาแล้วก็คือทำได้เลยเนาะ IA RA ถูกไหมครับน้อง แล้วก็แทนค่านะครับก็คือ VT เท่าไหร่ครับ V ที่ terminal 120 IA เท่าไหร่ครับกินกระแส 4 แอมป์ R ให้มาแล้วนี่ armature เท่าไหร่ 1.5 ถูกไหมครับ คำตอบคือกดเครื่องคิดเลขแบบ too fast ปึ๊บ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 114 โวลต์ ถามหากำลังไฟฟ้าถูกไหมครับกำลังไฟฟ้ากับ P สูตรพื้นฐานเลยครับเท่ากับอะไร V คูณ I ใช่ไหม V ในที่นี้ก็คือ EA ถูกไหมI ก็คือ IA ถูกไหมครับEA ได้มาแล้วนี่114กระแสก็ให้มาแล้วเท่าไหร่ครับ4 แอมป์ กดเครื่องคิดเลขหรือคิดไม่ต้องกดก็ได้ สบายใจ456ขอโทษขอโทษ ข้อนี้คิดเลขเร็วเลยนะ ขอโทษทีครับมาช้า เลยเลทน้องๆเลย ได้เท่าไหร่เนาะ4 5 456 วัตต์ ตอบข้อไหนครับ งองูแม่นบอก ตอบงองูนะครับ11 11บอกว่าอะไร11บอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบกระตุ้นแยก separated excited นะขนาด230 โวลต์กำลังทำงานที่ความเร็ว 1,680 รอบเนาะกำลังทำงานก็หมายถึงว่าที่อะไรครับที่ full load ไงครับ ที่ full load นะที่ FL เนาะก็คือ 1,680 รอบเนาะ โดยใช้กระแส 28 แอมป์ถ้าขดลวดอาร์เมเจอร์มีค่าความต้านทาน 0.25 จงหาความเร็วรอบขณะไม่มีถามหาอะไรที่ no load ข้อนี้ถามหาที่ no load ใช่ไหม ตอนนี้อันดับแรกใช่ไหมครับก็คือเราต้องทำอะไร วาดวงจรก่อน จอมันก็จะเป็นแบบนี้โอ้ ลายมือนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ปึ๊บนะครับอย่างนี้ อันนี้เป็น EA ครับEA แล้ว Armature นะครับ พอจดได้ไหมน้อง บวก ลบ V terminal นะครับ VT นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีตัวอะไรครับถ้าเป็น excited นะจะต้องมีอะไรครับมีวงจรกระตุ้นมันใช่ไหม วงจรกระตุ้นมัน ชึบชึบชึบ เฮ้ย เดี๋ยวใหม่ วาดไม่สวยเลย ชึบ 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 สวยงาม มีอะไรครับ ใส่ กระแสกระตุ้นเข้าไปซะ IF นะครับก็มี RF ถูกไหมครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบวกเป็นลบใช่ไหมครับ ก็เหมือนเดิม ข้อนี้เราต้องรู้สูตรก่อนเนาะโจทย์เขาต้องการอะไรครับก็คือต้องการหาความเร็วรอบที่อะไรครับที่ no load ถูกไหมครับ จากสูตรนะครับน้องๆสูตรไอตัว <coughs> ที่ความเร็ว no load นะครับก็คือ ในที่นี้พี่ใช้เป็น e แล้วกันเนาะ ก็คือเทียบที่ e 1ก็คือโทษ เอาเป็นนี่ดีกว่า เป็น E no load NL ENL นะครับ หารด้วย E อะไรครับ full load ถูกไหมครับ เท่ากับนะครับ ความเร็วรอบที่ no load นะครับ NL นะครับ หารด้วย N ที่ full load นะครับ โอ้ NL เห็นไหมเนาะ อ่ะเอาใหม่นะครับ เขียนให้สวยๆหน่อย ปึ๊บ NL อ่ะโอเค ทีนี้ <coughs> ก่อนที่เราจะทำโจทย์ใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องรู้ว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการตัวแปรตัวไหนใช่ไหม เราก็รู้อยู่แล้วก็คือ เขาบอกว่าเขาต้องการ n ที่ NL ถูกไหมครับ น้องก็สับสมการซะใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรเลย ก็จะเป็นอะไรนะครับ ENL ใช่ไหมครับน้อง หารด้วยเท่าไหร่ครับ EFL นะครับ full load ใช่ไหมครับ คูณกับอะไรครับ N ของ full load ถูกไหมครับ อ่ะ ตรงนี้เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็คือ E ที่ no load เนี่ย เรารู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือ 230 ใช่ไหมครับ แต่ E ที่ full load เนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมครับ E ที่ full load เราไม่รู้ เราต้องไปทำอะไรครับ ก็ต้องไปหา E ของfull load มาก่อนเนาะ ก็คือจากสมการใช่ไหมครับ อ่ะ วนเลย กระแสวิ่งเหมือนเดิม IE ปึ๊บ ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ พี่รวบรัดเลยนะ EA นะครับ ค่าเท่ากับนะครับ มันเหมือนสมการเมื่อกี้เลย น้องๆ VT เดี๋ยวน้องน่าจะทำมาแล้วเนาะ IA RA ใช่ไหมครับ V เข้าให้มาแล้วเนาะ ก็คือ VT คือเท่าไหร่ 230 โวลต์ ลบกับเท่าไหร่ครับ กระแสให้มากระแสก็ให้มาแล้วใช่ไหม28 แอมป์ถูกไหมครับ แล้วก็ ค่าความต้านทานของ armature เท่าไหร่ 0.25 ใช่ไหม 0.25 นะครับ0.25 นะครับ กดเครื่องคิดเลขอย่างรวดเร็วนะครับ คือ 223 โวลต์นะครับ พอได้ 223 โวลต์ครับ เอามาแทนในสูตรครับ ที่ no load เราเท่าไหร่ครับ โจทย์ให้มาแล้ว 230 ที่ full load ใช่ไหม เมื่อกี้เราไปหามามันได้เท่าไหร่ 223 รอบที่ full load ให้มาแล้วนี่ไง 1,680 รอบนะครับ กดเครื่องคิดเลขอย่างรวดเร็ว ได้อะไรครับน้อง 1733 RPM นะครับ ตอบงองูครับ จบครับข้อนี้ รวดเร็วทันใจ ข้อต่อไปข้อที่ 12 นะครับ ข้อที่ 12 คือถามหาอะไรครับ มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 5 แรงม้านะครับ HP นี่คือแรงม้าเนาะ120 โวลต์ 1,750 รอบนะครับ กำลังทำงานเต็มพิกัดโดยมี Speed Regulation นะครับ เท่ากับ 4% นะครับ 4% ก็คือ 4 หาร 100 นั่นเอง จงหาความเร็วขณะ ไม่ขับโหลดขณะที่ no load NL นั่นเอง โอเคไหม ก็คือจากสูตรนะครับ Speed Regulator เนาะ พี่เขียนย่อนะครับน้อง SP นะครับเนี่ย SP นะครับ เท่ากับนะครับ N อะไรครับ no load นะครับ no load ลบ N ที่อะไรครับ full load ใช่ไหมครับน้อง หารด้วยอะไรครับ N full load ง่ายละทีนี้รู้สูตรก็คือ ถ้าคำนวณเนี่ยคือต้องรู้สูตรใช่ไหม ถ้ารู้สูตรก็คือทุกอย่างคือง่ายมากใช่ไหม แทนค่าตอบเลย ทีนี้โจทย์เขาถามอะไร NL เนาะ NL ขอโทษขอโทษขอโทษถามที่ no load ใช่ไหมความเร็วที่ no load เราก็ทำการ สลับสมการซะเราต้องการตัวแปรตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว L no load ก็จะได้เป็น NL no load นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ SP SP ก็คือโอ้เดี๋ยวนะครับจะเป็นนะครับก็คือ N ขอโทษ SP นะครับ ปึ๊บนะครับ SP นะครับ คูณกับอะไร N ที่ full load ใช่ไหมครับน้อง ใส่วงเล็บหน่อย ไปทำอะไรกันครับ ไปบวกกับ N ที่ full load ครับ อ่ะ ยัดตัวเลขลงไปให้พี่หน่อย ได้เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ 4% เนาะก็คือ4หาร100เนาะได้ 0.04 ถูกไหมครับ ตัวนี้ n เท่าไหร่ครับ n full load เท่าไหร่ครับ ให้มาแล้วนี่ 1,700 เนี่ย 1,750 รอบถูกไหมครับ อ่าฮะ1,750 บวกเท่าไหร่ครับ บวก 1,750 ถูกไหมครับ n full load นะครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ อย่างเร็วนะครับ อันนี้ไม่ต้องสอนทริคไหม การคิดเลขไม่ต้องหรอกเนาะ มีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วเนาะ กดปุ๊บปุ๊บปั๊บรู้แล้วเนาะ พันเท่าไหร่ 1,820 RPM นะครับ ตอบงองูครับ